โอเคค่ะรอตรงที่เต็นท์นะคะผู้ปกครองมารับผู้ปกครองของนักเรียนของสาย นักเรียนเดินไปเป็นแถวเลยนะลูก
พามาทางนี้เลยครับ พาไปนี่ไปนี่ รถไปตรงรถตรงนู้นไปมันจะว่างปลดไป ไปนี่ลูกไปแล้วใครพาเด็กไป ระวังรถข้ามถนนลูกล้อถนนไปล้อถนนไปนะ ไปลูกล้อถนนไป ล้อถนนไปลูก เบาๆไม่ต้องวิ่งออกนอกถนนนะล้อถนนไปลูกตรงรถตรงนู้นจะหมดฟัน พาไปนู่นไป ตรงนู้นจะมีไม่มีฟันไปลูกไปตรงนั้นไม่มีฟัน ไปลูกไปลูกไปเลย ตรงนั้นจะไม่มีฟันไปวิ่งเลยลูกจะออกข้างถนนไปแค่เส้นขาว ล้อเส้นขาวไปนะห้ามออกนอกถนนลูกไปเลย วิ่งไปทางโน้นลูกไปวิ่งทางโน้น คนพาเด็กวิ่งไปโน้นไประวังรถอย่าออกเข้าอย่าออกนอกถนน รีบไปตรงนั้นมันจะพ้นฟันพ้นฟันไปลูกไป รีบไปลูกอย่าออกก็อย่าออกนอกเส้นขาว ไปเลยลูกไปให้พ้นทางโน้น ไปเลยไปเลยเดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยอย่าออกนอกถนน เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ ให้มันพ้นฟันพาเด็กเดินไปเรื่อยๆ ไปข้างหน้าเลยนะครับจะพ้นฟัน พาไปเรื่อยๆเร็วๆเข้า ไม่ได้แล้วครับแต่มัวย้อนจะก็ไม่หายใจไม่ทันไปทางโน้น ทางโน้นไม่มีฟัน ไปทางโน้นไม่มีฟัน มันจะพาย้อนไปย้อนมาแล้วก็หายใจไม่ออกตายรีบพาเด็กไปทางโน้น พ้นไปทางโน้นเลยทางบ้านผู้ใหญ่แดงอะไปเลย เอาจะมาอออยู่ทำไมตรงนี้ก็มันไม่ไปให้พ้นฟัน โอ้โห ไปทางเหนือฟันไปทางโน้นไปทางโน้น ไปทางโน้น